แยกออกหรือยังคะว่าในร่มหรือกลางแจ้งเป็นแบบไหนแยกออกหรือยังคะ
ออกแล้วค่ะ
ทีนี้ให้เด็กๆจำภาพของตัวเองจำได้ไหมคะ จำได้แล้วให้
นี่มัน
นำบัตรของตัวเองไปไหนคะ
นี่ กลางแจ้ง กลางแจ้งต้องอยู่ในเด็ก
ใช่ใช่มีแดดเยอะแยะให้นำบัตรของตัวเองไปไหนคะคุณครูบอก
เอาไปคว่ำ
โอ้โหเอาไปทำไหน
เอาไปคว่ำแล้วให้เพื่อนที่ข้างๆเรา ไปทายว่าบัตรของเรา คืออะไร
ให้เพื่อนไปทายใช่ไหมคะเอาไม่เอา เอาไม่เอาคะเอาไม่เอา เอาอย่างนี้แล้วกันเอาทุกคนเอาไปคว่ำไว้ข้างหน้า จับเป็นวงกลมใหม่เอาไปคว่ำเอาตามคำเรียกร้องเอาไปคว่ำเลยคว่ำไว้ตรงกลางเลยคว่ำเอาจะเปลี่ยนแบบประเภทใหม่แล้วคว่ำไว้แล้วจับบัดดี้ตัวเองไปยืนข้างนอกแล้วเอายืนค่ะคุณที่จะเอากลางแจ้งออกแล้วนะคนนี้นะ ทุกคนวางบัตรของตัวเองไว้วางห่างๆกันเลยใครวางใกล้กันแพ้เอาหนึ่งเร็วๆ2 3 4 5ห่างๆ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 ไม่ใช้เท้าค่ะต้นเท้าค่ะไม่ใช้เท้า
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราจะเดิน เลข8ร้องเพลงดาวกีฬาพร้อมกันเพราะดีไหมคะ หนึ่งท่อนนั่นแหละ1 2 3เดินเลยนะใครเดินวนเล่นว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 นบัตรของตัวเองเดินตบมือไปด้วยเดินวนไปด้วยห้ามอีก อ้าวฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้า ให้ ห้า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา หยุดค่ะ ยัง ไม่ต้องสั่ง คำสั่ง
ต้นข้าว
ให้
ให้เพื่อนที่อยู่ข้างๆทายว่าเป็นรูปอะไร
คู่บัดดี้ ไปจับบัตรคำ หนึ่งคู่ต่อหนึ่งบัตร แล้วฟังใหม่นะ แล้วแยกว่าของตัวเองเป็น กีฬาประเภท อ่านค่ะ
เด็ก
คือตัวอะไรคะ
ตามไป
อ้าวอ่านพร้อมกันคอ คออูคูไม้เอก อ้าว คู่ก็คือเล่นกันสองคนใช่ไหมคะเล่นกันสองคนตึ้ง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 คือคู่คือเล่นกีฬาเล่นกันสองคนมีฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่งก็เล่นกันสองคน
ถ้าเล่นหนึ่งคนก็แค่ลองเล่นเล่น
แล้วก็กีฬาประเภท
ที่
คู่
ตัวเป้เขาจะ
แล้วก็ อะไรอีกนะ
เลย เธอจำได้
อ่านเขียนค่ะคุณนี้เขียนให้เด็กอ่านค่ะ ทอ
เอ
ทออี ทออีมอทีมรู้จักทีมไหมคะ
รู้จัก
ทีมก็คือ
เป็นทีม
เป็นทีมหลายๆคนเป็นคู่หรือเดี่ยวนี่คือฝ่ายหนึ่งคุณนี่กับผู้ก้อยมากันคนละมาคนคนละทางเพื่อหวังที่จะมาแข่งกันก็มาประกบกันเราเรียกว่า
ประกบกัน
คู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เด็กๆหยิบบัตรคำคู่บัดดี้ของตัวเองนะห้ามแย่งกันหนึ่งบัตรแล้ววางทออีมอทีมอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ไหมคะ
คออูคูไม่เอกคู่อยู่ตรงนี้เอามาได้ค่ะได้ค่ะที่ได้ หยิบค่ะไปหาที่อันไหนทีมอันไหนคู่ไป
แต่เขาไม่ใช่คู่ไม่ใช่ทีมอ่ะ
อ้าวทออีมอทีมเอาไปหาฟุตบอลที่อยู่ตรงไหนคะไปเร็วเร็วไปยังไม่เจอ
ไม่มีบัตร
ไม่มีบัตรก็อยู่กับบัดดี้ค่ะอยู่กับบัดดี้ดูบัดดี้ตัวเองอยู่ไหน บัดดี้ไม่มาหนูก็เล่นคนเดียวสิคะหรือว่าเล่นนะไกด์ก็บัดดี้ไม่มานี่ลูกไปคู่กับไกด์ไปแล้วเอาไปคู่กันนั่งลงนั่งลงค่ะ ไปนั่งลงเป้ของคู่ใครคะ ต้นข้าวนั่งลงลูกเพื่อนตาม ไปแฮมอยู่ตรงไหนคะไปหาที่แฮมอยู่ตรงนู้น ทีนี้เรามาแบ่งประเภทของกีฬาประเภทที่สองคือประเภททีมกับประเภทคู่หรือเดี่ยวนะคะอ้าว
ใหญ่
ขอดู อ้าวตีกอล์ฟเป็นทีมไหมคะตีกอล์ฟ โอ้ยเราตีทีละแย่งไม้กัน5 คน 10 คนได้ไหมคะมีไม้หนึ่งไม้จับด้วย